ถ้าหยุดทานยาปลูกผมนะคะ ผมจะร่วงไหมคะ วันนี้หมอจะมาพูดในแง่ของผมร่วงจากพันธุกรรมกันละกันนะคะ ก็มักจะเป็นภาวะที่คนผมร่วงเนี่ยเกิดเกิดจากภาวะนี้แหละ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าภาวะพันธุกรรมเนี่ยมันก็เกิดจากฮอร์โมนที่เราเรียกว่าเป็น ดี เอช ที ฮอร์โมนนะคะ ดี เอช ที ฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนเพศชายนั่นแหละ ซึ่งเราอ่ะก็มีอยู่แล้วทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็มีในปริมาณที่แตกต่างกันเนาะ ตัว ดี เอช ที ตัวเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้เราผมร่วงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของพันธุกรรม พันธุกรรมเนี่ยมันบ่งบอกว่าตำแหน่งที่เป็นต่อมรากผมของเราหรือของคนคนนั้นเนี่ยคนที่มีพันธุกรรมเนี่ยมันจะมี receptor เพื่อมาจับกับ ดี เอช ที นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทานยาปลูกผม เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมที่อยู่บริเวณรากผมได้ เราไปลดตัว ดี เอช ที ฮอร์โมนเพื่อให้มันไปจับกันน้อยลง และก็เชื่อว่ามันจะชะลอผมร่วงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยสาเหตุนี้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุด หรือไม่ได้รักษาต่อไม่ได้ทานยาต่อเนี่ยตัว ดี เอช ที มันก็จะกลับมาขนาดปกตินะคะ แล้วก็กลับไปจับกับ receptor ที่อยู่บริเวณรากผมได้เหมือนเดิมคำถามนี้ตอบได้ง่ายๆเลยค่ะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดทานยาปลูกผม ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ปกติ ภาวะปกติที่เราเหมือนไม่ได้รักษา ก็คือมันก็จะเริ่มเริ่มกลับมาร่วงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเทียบระหว่างที่คนที่ไม่เคยรักษามาเลย และคนที่เคยรักษาแล้วไปหยุดในภายหลังเนี่ย คนที่เคยรักษาเนี่ยก็ยังจะมีแนวโน้มที่ยังจะมีผมที่มากกว่าคนที่ไม่เคยรักษามาเลยค่ะ